ลด speed เรานิดนึงอ่ามันเร็วแล้วมัน lag เกิน ซึ่งกาเวสเออก็เข้ามาในการมือวันนี้ ซึ่งอะไรจริงคลิปนี้ผมไม่ได้กะจะทำลงวันนี้ มันจะมีคลิปรีวิวพวกตัวละครระดับ S อยู่ แบบแนะนำตัวไหนดี แต่เนื่องจากมันค่อนข้างตัดนานไปหน่อย เพราะอัดยาว ก็เอาเป็นคลิปสั้นๆนี้ไปก่อนแล้วกัน แม่งเดี๋ยวคลิปมัน late นานเกินไป ขอ late แค่หนึ่งวันพอ ซึ่งกาเบสตาแรกมันจะไม่มีอันนี้นะ หินเมกาแต่สงสัยแบบผู้พัฒนาเขาแบบเออเพิ่มความสมจริงเข้ามาก็เลยแบบตกแต่งเพิ่มนิดนึง ใส่หินวิทยาราเมกา ส่วน ulti เผื่อใครอยากเห็นนะ ก็สำหรับผมตอนนี้มันก็ยังไม่มีเสียงหรอก สำหรับผมก็ถือว่าอืมก็ที่ประมาณกลางๆไม่ได้เท่มาก หมุนตัวเหมือนหมาเลย <laughs> ตอนมาใช้ ulti นี่ฉากทรายโดดว่าผมคิดว่าเท่สุดแล้ว ที่เหลืองั้นๆน่ะ แต่อย่างน้อยเอฟเฟกต์มันก็เท่กว่าเอ่อตัวม้าผีแล้วกัน ตัวนั้นน่ะ เอ่อเอฟเฟกต์ไม่เท่ แต่แค่ skill ไม่โคตรเกรียน ซึ่งการประมูลในรอบนี้ก็จะตึงไม้ตึงมืออยู่ เข้ามาประมูลครบทั้งเซิร์ฟเลยนี่หว่า แต่ต้องรอดูวันสุดท้าย ซึ่งผมจะยังไม่ใช้เพชรประมูล ในตอนนี้ ซึ่งแต้มผมถ้าจะเอาจริงๆได้แค่ ห้าหมื่นปลายๆไม่ถึงห้าหมื่นสาม ตอนแรกผมว่าจะเอาอันดับสองนะ เพราะว่าจะได้เศษตัวนี้มาหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งเศษตัวนี้ผมจะไปย่อยเป็นหินเมกาของเดียนซี่ อืม คุ้มค่าเหรอฮะ อืม คุ้มค่าจริงๆ แล้วก็ที่ผมอยากจะ เออตอนแรกว่าจะไม่ว่าจะไม่ประมูลหรอก เพราะถ้าถ้าเราสุ่มตัวมันจะคุ้มกว่า แต่ถ้าเราประมูล คือจะมีโอกาสลุ้นของอะไรมากกว่า แถมได้เศษนู่นนี่มาเหมือนมาเหมือนกันกับพวกอาวุธอะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างจะดี ซึ่งผมต้องการแอปเปิล ตอนนี้แม่งนั่งรอในร้านค้าแม่งเอาไม่เอามาขายสักทีนี่จะรอมาหนึ่งเดือนแล้ว ซึ่งก่อนมันตอนแรกไม่ขยับ แต่ตอนนี้ขยับแล้ว รอสักครู่ อ่านี่ก็ประมาณนี้ก็ ก็กลางๆนะไม่ไม่ได้เท่มากขนาดนั้น แต่ว่า แต่มันรู้สึกว่ามันขนาดค่อนข้างจะใหญ่แล้วมันแบบเฟี้ยวๆอะไปแบบในๆนิดนึง ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ผมคงจะเอากรอบไม่ไหวหรอก เพชรมีแค่นี้ ซึ่งผมต้องเตรียมเพชรสำรองไว้เยอะมาก ถ้าจะเอาตัวมัน อย่างน้อยขอแค่ตัวน่าจะค่อนข้างจะดี แต่ผมจะไปแปล skill มันก่อนว่ามันดีไหม ถ้า skill แปลมาแล้วได้ผลที่ว่าดี สามารถแก้ทางม้าผีได้ ผมก็จะเอามันมาเข้าทีมด้วยการที่จะทุ่มเพชรทั้งหมดที่ผมมี แล้วเมกาเดซี่เมื่อไหร่กูจะได้ทำวันนี้อ่า เรามีไม้ตายครับ ใบเพชรสิบหกใบ กับอันนี้หกใบ มันเริ่มต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร โอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบ diamond ก็ถือว่าดี สิบหกใบ ขอสักห้าร้อยได้ปะ กูคงจะจะขอมากไปไม่ได้น้อยกว่าเดิมอีก โอ้เพชรกูได้แค่นี้ ให้ตาย เพชรถ้าฟาร์มก่อนที่มันจะประมูลหมด ผมจะได้หลักๆแค่ประมาณ สองพันห้าร้อย เอ้ย สามหมื่นสองพันห้าร้อย ประมาณนี้ อันดับ arena ผมติดแค่อันดับแปดจะได้เป็นแค่เพชร หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งพัน นี่ไม่ หนึ่งพัน เวอร์ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อวัน แต่ก่อนอยู่อันดับหก แต่ตอนนี้คนเขาส่วนใหญ่แม่งก็เริ่มจะตึงแล้ว อันนี้เขาเน้นเป็นสาย เอ่อ เน้นแค่ปั้นไคโอก้าอย่างเดียวเพื่อจะทำเมกา เขา วี สิบ วี พี สิบสอง ถ้าเขาปั้นมิวทูน่าจะดีกว่านี้นะ มิวทูมันขายตอนเวลไหนวะผมลืมเหมือนกัน โอเค เมื่อกี้อยู่ๆคลิปมันก็ error ไปนะครับ แอปอัดคลิปผมมัน error สุดท้ายมันก็ตัดจบไปจนผมนั้นต้องไปซ่อมแซมไฟล์เพื่อให้มันกลับมาใช้ได้ ก็ได้คลิปมาครึ่งหนึ่งแล้วกัน ไม่เป็นไร มาแปล skill ดีกว่า skill ผมแปลไม่สดๆเลยผิดถูกช่างมันโจมตีเป้ามามันไม่แปลชื่อใช่ปะเนี่ย โอเคช่างแม่งแล้วกัน โจมตีเป้าหมายสุดเดียวทำให้เกิดการโจมตีทางกายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกความเสียหายทางกายภาพ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รอเสียหาย รับการโจมตีทางกายภาพเป็นเวลาสอง turn น่าจะบวกพลังการโจมตีเพิ่มเป็นเวลาสอง turn อีกได้รับหนึ่งเพิ่มการโจมตีทางกายภาพของเป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ มันหมายถึงมันหมายถึงออกไปโจมตีหนึ่งครั้ง หรือว่ามันแค่เพิ่มวันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ พลัง โอเค อันนี้เดี๋ยวต้องรอตัวมันมามาทดสอบไปปั้น skill ของอันนี้สินะ การโจมตีทางกายภาพ โอเค ประมาณนี้ ไม่ได้ยาวมาก skill ถือว่าดี เป็นเวลาสอง turn น่าจะยืม น่าจะดูดพลังโจมตีทางกายภาพอีกฝ่ายหนึ่งมา สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn โอเค มาดูอันที่สอง นี่ก็จะยาวแฮะ มีท่า มี มีชื่อท่าใช่ป่ะ ปกติไม่ค่อยเอา เอาชื่อท่ามาเท่าไหร่ ท่าอย่างไร้ปราณี โอเค ท่าไม่ได้เท่ขนาดนั้น โจมตีเป้าหมายสุดเดียวทำให้เกิดการโจมตีทางกายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสอง damage ทำให้เป้าหมายได้รับไดเบอะไรไม่รู้ และทำไมเอ้ยอ่านอะไรไม่ตกที่หมายเลย เป็นเวลาสอง turn ซึ่งมันจะเป็นอันนี้กับนี้ ซึ่งเราอ่านไม่ออกเป็นไร แต่มาดูความสามารถมาดีกว่า อันแรกเป็นอันสีทองทองไปกดสีแดงก่อนดีกว่า เอาดูสีทองก่อนแล้วกัน ถ้าแปลแบบแค่นิดเดียวมันจะเอาได้ไหม กวดพินาศ เอ๊ะ กวดพิการมันไงไม่ได้ใจความเฮียเลย ปรึ๊บ โอ้โห ยาว ติดลบระดับสอง คูลดาวน์ของทักษะเล็กๆของเป้าหมายขยายออกไปหนึ่งรอบ อ๋อ จะทำให้เป้าหมายแบบโจมตีแค่ทักษะแบบอัน อันที่หนึ่ง ขยายออกไปอีก และค่าโล่จะลดลงทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ไม่ได้กับระบบการบิน การบิน เมื่อเป้าหมายโจมตีภาคพื้นดินความเสียหายจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ และมี คือโอกาสที่จะพลาด สิบเปอร์เซ็นต์ มีความน่าจะเป็นเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ มันไม่ไม่ไม่ชื่อมันใช่ไหมกาเพรียไม่น่าใช่นะ โอ้ยช่างมันกัน อ๋อ เฮ้ยถ้ามันลดค่าโล่ใช่ปะแบบนี้ก็ผมว่าต้องจัดอยู่ ถ้ามันลดค่าโล่อันนี้ปกติผมจะแปล skill แบบเอามาแบบ แปลแบบทีละนิดทีละนิดนะเพราะว่าถ้าเราแปลยาวแบบนี้โอกาสที่มันจะแปลผิดคือเยอะมากๆอ่ะโอกาสการบินผมจะลองแปลแค่ ด้านในนะจะได้โอกาสการบินไหม ไม่ถูกต้องสำหรับระบบทำไมไม่ความเหี้ยเลยมาดู skill อันที่สองที่มันมีขีดสองขีดไม่รู้ไปเชี่ยอะไร คุณลักษณะเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดโอ้มีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหาย โอ้แม่งยาวเลยมึงสั้นนิดเดียวมันแปลให้ยาวเลย ความเสียหายจากทักษะ อะไรนะอิไม่รู้อะที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละแม่งมันมีมันมีให้กูแค่เลขสิบแม่งเลย สำหรับท่านี้จะยาวมากๆนะครับผมแม่งยาวจริงๆนะไม่ได้โม้ แผนทลา แผนทลายหลวมโอ้ สุดยอดครับ โจมตีเป้าหมายตัวเดียวทำให้เกิดทางกายภาพ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกความเสียหายทางกายภาพ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดาเมจปีกของตัวเองติดตั้งเร็วเป็นเวลาสองเทิร์นปล่อย บนพื้นที่ศัตรูเป็นเวลาหนึ่งเทิร์นน่าจะปล่อยเป็นคล้ายๆทรายหรือเปล่าวะ ที่มันเป็นคล้ายพื้นทรายของตัวจินนี่ธาตุหินหรือดินนี่แหละ แล้วปลดล็อกสีดาวสองหลังจากการฆ่าอัลติเมทหนึ่งครั้งที่หนึ่งและสามจะมี กูควรจะไปแปลเพิ่มไหมอันนี้ถ้าเราแบบจะแปลจริงๆจังอาจจะเอามาแปลเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะเกิดขึ้นหนึ่งรอบและ จะทำให้ทุกครั้ง ที่ โอเคครับเราน่าจะต้องเอามาแปลซ้ำอีกหนึ่งรอบแน่นอนครับสำหรับตอนที่จะมารีวิวจริง นี่แค่คร่าวๆ อู้ทำให้ไม่เห็นจากสายนี่น่าจะเป็นการหลบหลีก ให้กูแปลเถอะ ติดลบระดับหนึ่งทำให้เป้าหมายลดอัตราการหลบ อัตราการโจมตีลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีเอฟเฟกต์สกิลภาคพื้นดิน พวกเอฟเฟกต์สกิลปกติแม่งถ้าผมแปลอย่างนี้มันจะเขียนว่าเอลทุกทีผมเลยแม่งชินแล้ว เซนไรซ่าไปเลย ได้ระดับการได้ระดับสองสามารถแยกและกระจายได้เมื่อโจมตีอย่างแข่งขันมันจะปล่อย ดาบสองเอ้ยดาบลมสองเล่มโจมตีเป้าหมายศัตรูแบบสุ่มสร้างความเสียหายการโจมตีว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ มาพร้อมกับ ถ้าเอาตัว S ออกอ่ะผมอ่านได้นะได้คำว่าและ <laughs> แต่พอใส่ตัว S มาด้านหน้ามันแปลว่าอะไรวะ และและและ เออเป็นเวลาหนึ่งรอบโดยมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่การมองเห็น เอ่อการมองไม่เห็นทรายและฝุ่นเอฟเฟกต์จะ แพร่กระจายไปยังศัตรูอีกหนึ่งตัวโอเคแม่ง แบบนี้แม่งตีพลาดกันรัวๆเลยถ้าแบบนี้ตัวม้ามันจะโอกาสแบบใช้ติดถูไปเราไหมล่ะอันนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะถ้าเอฟเฟกต์แบบทำให้ตัวม้าที่มันเป็นตัวผีตัวนั้นอะตีพลาดจะดีมากเลยเพราะว่าสกิลตัวม้าคือถ้ามันฆ่าได้หนึ่งตัวมันจะต่อเอฟเฟกต์สกิล ulti ได้แบบรัวๆเลย น่าจะเป็นข้อเสียสำหรับทีมที่บาง แต่ถ้ามันหลบหลีกได้ก็ไม่มีปัญหา แปลนานนะเนี่ย สนามศัตรูขั้นสูงของระบบภาคพื้นดินไม่ถูกต้องสำหรับระบบการบินเอ้ยแม่ง ฝ่าฝืนระบบการบินหรือไงวะ ความเร็วของศัตรูลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ความเปราะบางของระบบภาคพื้นดินเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ หายไปเมื่อโจมตีเป้าหมายระบบภาคพื้นดิน เดี๋ยวต้องไปแปลซ้ำอีกหลายครั้งเลยแปลเป็นอังกฤษแปลเป็นไทยอย่างนี้น่าจะโอเคกว่ามั้ง การกระทำพิเศษ เดินทางใต้ดินในช่วงนี้ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเลือกได้ ตำแหน่งเดิมของคุณจะถือเป็นพื้นที่ว่างอันนี้น่าจะเป็นแบบพื้นที่ว่างแบบหลบนะ เหมือน โอ้อันนี้ก็รีวิวเออจะพูด เปรียบเทียบก็ไม่ได้แม่งตัวนี้ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิว เออพูดว่าไงดี อ่ะไม่มีตัวอะไรในในตรงนั้นนะพูดง่ายเหมือนเหมือนล่องหนคุณสามารถข้ามสิ่งกีดขวางและโจมตีเป้าหมายศัตรูก่อนที่จะกลับมาหากตำแหน่งเดิมของคุณถูกครอบครองคุณจะอยู่ชั่วคราว ลงใต้ดินและสูญเสียสุขภาพปัจจุบันของคุณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนมันจะปรากฏขึ้นจากพื้นดินแบบสุ่มหากคุณ หาหา สุ่มข้างคุณ หลังจากผ่านไปหนึ่งรอบ เอ๊ะ มันจะมีตัวอะไรไปแทนที่มันนะ ถ้ามีอะไรแทนที่จริงๆน่าจะเป็นซีการ์ดนะที่มันพอตายแล้วมันจะแบ่งร่างเอออันนี้พอเข้าใจ มันจะมีตัวอื่นไปแทนที่มันหรือเปล่าวะไม่ทราบว่ะนี้ โอ้กูไม่อยากแปลแล้วอ่ะ ยิ่งแปลแล้วมึงตอนตัดกูท้อ โอ้ อินเทอร์เน็ตคอลเลคชันเลย เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูตรงสีอันนี้ก่อนนะ จะได้เข้าใจว่าเอฟเฟกต์นี้เป็นของอะไรอะไรประมาณไหน บางอันมันยาวผมเลยตัดไว้อีกอันนึง แม่งเลยแปลนานที่หายเลย คุณเป็นเพียงเม็ดทรายและฉันไม่อาจทนเม็ดทรายเข้าตาฉัน นี่มึงมาระบายเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคไม่แปลไปอันอื่นนะ โอ้ยยาวชิบหาย แผ่นดินไม่แผ่นดินที่บ้าคลั่ง ทักษะรัศมีมีความเสียหายจากแผ่นดินไหวที่ด้านข้างเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ความน่าจะเป็นไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็นสองเท่า พันธมิตรมังกรและดิน และตัว เอ่อ แต่ละตัวจะเพิ่มความเสียหายที่ข้อของตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดินกูมีกี่ตัววะที่มาใช้คอมโบกับตัวนี้ได้ มังกรเหรอ ที่ผมไม่มีธาตุมังกรเลยวะ แต่ธาตุดิน มากูเป็นธาตุต่อสู้กับธาตุอะไรวะ เออ ช่างแม่งแล้วกัน แต่เดียนซี่น่าจะมีอยู่มั้ง หรือเปล่าวะ กูลืมทุกอย่าง การล่าสัตว์กระหายเลือด ตามหารสชาติของเลือด คุณสามารถเพิกเฉยต่อ ข้อจำกัดของแถวหน้าและแถวหลัง และการซ่อนตัวเพื่อเปิดการโจมตีเป้าหมายเป้าหมายศัตรูที่มีอัตราสุขภาพน้อยกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการโจมตีที่ข้อเพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้เพิ่มเติม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายให้กับพวกเขาในขณะดูดซับพลังชีวิตเท่ากัน ปลดล็อกหกดาว ความโกรธแค้นในทะเลทราย ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความโกรธในปัจจุบัน อัตราการโจมตีคริติคอลเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ความโกรธเต็มจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวในทะเลทราย และเพิ่มการโจมตีแบบคริติคอลอย่างถาวร ห้าเปอร์เซ็นต์ ขีดจำกัดบน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สภาพอากาศพายุทรายพื้นของตัวเอง หลบหลีกจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกแปดดาว ฉลับโกรธโจมตีเมื่ออัตราพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกจะเข้าสู่ ไดไม่ใช่ไดวะเออ ไม่รู้อะเป็นเวลาหนึ่งรอบ โอเค ประมาณนี้ เอ้ย แต่ตัวนี้มันแปลกว่ะ ปกติทุกบางตัวนะต้องใช้ตั้ง สองดาวม่วงก็คือแปดดาว แต่ตัวนี้หกดาว มันเปิด passive skill พิเศษแล้วอะเออ แต่ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แต่ก็ดีอยู่ ดีกว่าไม่เปิด ดูหน้าตรงส่วนนี้ นี่ขนาดแม่งแปลแค่ตรงนี้ยังไม่ได้นับรวม passive skill ที่มันพูดถึงนะ ยาว น่าติดอะไรของมัน ผู้ลี้ภัยในทะเลทราย โอ้ผมยังไม่แปลนานแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้คลิปมันเริ่มจะ late มานานแล้ว ไม่งั้นแม่งเดี๋ยวกลายเป็นคลิปนี้ไม่ได้ลงเหมือนโอ้ สถานะพิเศษปล่อยการควบคุมทั้งหมดที่อยู่ต่ำกว่าระดับสามทันทีและฟื้นความโกรธเต็มที่เพิ่มอัตราการโจมตี critical สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มความเสียหายจากการโจมตี critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลานี้เมื่อเอฟเฟกต์มังกรดินของคุณถูกโจมตีคุณจะสามารถโจมตีศัตรูใดๆที่อยู่ใต้ดินตั้งเป้าหมายทำให้เกิดการดึงกายภาพความเสียหายดิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ trigger ห้าครั้งในช่วงเวลานี้ นี่ถ้าแบบนี้แม่งทีมเยซี่แม่งโกงเลยนะนี่ผมว่าเออคนอันนั้นเขาต้องเอาแล้วว่ะแม่งอันนี้เสี่ยงว่ะผมจะไม่ประมูลแล้วกันจนกว่ามันจะแน่ใจว่าผมต้องได้ตัวนี้สักหนึ่งตัวมีคนต้องหมายปรองเยอะว่ะถึงแม้แม่งจะไม่ทีมเฉพาะกูอยากได้มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะพลาดเมื่อถูกโจมตีโอเคอันนี้โอกาสหลบหลีกซึ่งโอกาสหลบหลีกแม่งน้อยชิบหายถ้าอย่างไรสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ปะเอฟเฟกต์ประเภทแผ่นดินโอ้เอฟเฟกต์ประเภทแผ่นดินไหวทำให้เกิดความเสียหายทางกายภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ปล่อยความเสียหายแผ่นดินไหวแก่ศัตรูทั้งหมดและเพิ่มตาบอดน่าจะปิดการมองเห็นนะประมาณนั้นและลดความเร็ว สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูสามตัวแบบสุ่มเป็นเวลาหนึ่งเทิร์นแผ่นดินไหวครั้งนี้จะใช้ไม่ได้กับประเภทการบินน่าจะหมายถึงพวกบินหรือเปล่าวะธาตุบินธาตุบินมีอะไรวะเอโกซ่ามาดูอันสุดท้ายนะครับอันนี้เราจะปิดคลิปสักทีผมอ่านจบแม่งไปแล้วนะเดี๋ยวคลิปแม่งยาวเกินนะอืมการกระทำพิเศษเดินใต้ดินในช่วงนี้ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเลือกได้ตำแหน่งเดิมของคุณถือเป็นพื้นที่ว่างคุณสามารถข้ามสิ่งกีดขวางและโจมตีเป้าหมายศัตรูก่อนที่จะกลับมาตำแหน่งเดิมคุณฮะของคุณถูกครอบครองคุณจะได้ได้และสูญเสียกูว่าอันเดิมแม่งเท่านี้แล้วแม่งก็โอเคครับสกิลก็มีประมาณนี้ฉลามกดโจมตีที่เดี๋ยวก็เป็นชื่อท่าเลยเรียบร้อยแล้วไม่แปลเพิ่มโอเคไปแล้วบ๊ายบาย